ไอ้สนธิมันเป็นคนที่ขอไม่ให้ซื้อไม่ขายต้องฆ่ามัน ในยุคที่รสช.เข้ามา ยุคนั้น เป็นยุคที่รสช.ส่งคนมาลอบสังหารผมที่ทำงานผม ซึ่งอยู่ตรงที่บ้านอยู่ข้างๆบ้านพระอาทิตย์สมัยนั้นยังอยู่ในซอยเล็กๆซอยหนึ่ง นะครับโชคดี ที่ผมได้แผ่เมตตาให้ความกรุณามีบุญคุณ กับทหารรับใช้คนหนึ่ง นะครับซึ่งเขามีลูกสาว และเขาเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ แล้วลูกสาวเขาได้ทุน ที่จะไปเรียนต่อที่ LSE London School of Economics แต่เนื่องจากว่าไม่มีเงินค่าใช้จ่ายเขาก็เลยจำเป็นยกเลิกทุนไป ผมทราบเรื่องเพราะเขาทำงานอยู่กับผมผมก็เลยให้ทุนเข้าไป ออกค่าใช้จ่ายให้หมดทุกอย่างนะครับจนกระทั่งพ่อเขาซึ่งเป็นนายทหารรับใช้ชั้นประทวนยศจ่าสิบเอก มีหน้าที่เสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟเครื่องดื่มในที่ประชุมเป็นที่ไว้วางใจก็มีการพูดคุยกันในกลุ่มรุ่น5บางคน คำพูดมีดังต่อไปนี้ว่า ไอ้สนธิมันเป็นคนที่ขอไม่ให้ซื้อไม่ขายต้องฆ่ามันเขาก็ตกใจเพราะว่าผมช่วยลูกสาวเขาเขาก็เลยมารอผมพร้อมภรรยาที่ทำงานผม รอพบจนกระทั่งเจอแล้วก็เล่าให้ฟัง คืนนั้นผมก็เลยเริ่มออกเดินทาง จากประเทศไทย ผมจำได้มันเป็นความลับที่ผมจำเป็นต้องเปิดเผยในวันนี้เพราะว่าวันนี้ผม อายุมากแล้ว นะครับประวัติศาสตร์อะไรบางอย่างที่ควรจะรู้ก็จะต้องรู้ นะครับผมก็ไปเจอคนที่มาส่งผมและผมเรียกประชุมที่โรงแรมรามาการ์เด้น คนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในนั้นคือคุณชัชวาล ชาติสุทธิชัย ผมก็บอกกับทุกคนว่าผมจะไปแล้วในขณะนั้นทุกคนรอพึ่งพาอาศัยผมอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งผมมีสื่ออยู่ในมือและสองผมมีเงิน ผมก็เลยเซ็นเช็คใบหนึ่งทิ้งเอาไว้ให้คุณชัชวาล ต่อหน้าทุกคน บอกว่าเอาเงินก้อนนี้ไปเบิกโดยไม่ได้ใส่ตัวเลข มาดูแลพี่น้องประชาชนที่ประท้วง ด้วยเช็คใบนั้นก็เลยทำให้การชุมนุมในยุคนั้น นะครับที่ต่อต้านรสช.ที่พี่จำลองศรีเมืองถูกจับในที่สุดนั้น พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้น ก็ได้ข้าว กินกันจากเงินก้อนนี้ นอกจากนั้นแล้วก่อนผมไป ผมยังเรียกประชุม พลพรรค เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานที่อยู่หนังสือพิมพ์ผู้จัดการ ว่าตอนนี้เขาสั่งไม่ให้รายงานอะไรก็ตามที่เป็นอันตรายต่อรสช.คุ้นไหม อำนาจเผด็จการแบบนี้ ผมก็บอกว่าตอนนั้นในขณะนั้น โทรศัพท์มือถือยังไม่มี ไม่เหมือนสมัยนี้ที่มีทั้ง Facebook มีโน่นมีนี่ ผมจำได้แต่วันนั้นนาวาตรีประสงค์สุนสิริ ประชุมอยู่ที่โรงแรมดุสิตธานีมีคนเข้าไปฟังเรื่องราวต่างๆที่นาวาตรีประสงค์พูด แต่อีกฟากหนึ่งของเมืองคือแถวแถวสนามหลวงประชาชนมากันอย่างล้นหลาม เพื่อต่อต้านรุ่น5รสช.เผด็จการในยุคนั้น ผมก็เลยสั่งให้เขาพิมพ์หนังสือพิมพ์ ผู้จัดการรายวันฉบับพิเศษไซส์ขนาดทับลอย พิมพ์ออกมาเป็นแสนแสนเล่ม แล้วผมก็เอาให้คนเอาหนังสือนั้นไปแจกทั่วกรุงทั้งที่ติดเอาไว้ว่าขายราคา10 บาทแต่เราไม่ได้ขาย เราให้ประชาชนรู้ ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งกำลังลุกขึ้นมาสู้ แล้วในที่สุดคนที่ชุมนุมกันอยู่ที่โรงแรมดุสิตธานีก็รู้ว่าอีกฟากหนึ่งของเมืองนั้น มีคนกำลังชุมนุมอยู่ก็จากหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ ก็เลยเกิดการประท้วงกันอย่างรุนแรง นะฮะและก็มีการฆ่าประชาชน และในที่สุดพี่จำลองศรีเมืองก็เข้ามาร่วมด้วยและในที่สุดแล้วพี่จำลองก็โดนจับไป และทั้งพลเอกสุจินดาคราประยูรและพลตรีจำลองศรีเมือง ก็ถูกเรียกเข้าเฝ้า ต่อหน้า รัชกาลที่ 9 และพระองค์ท่านก็ทรงดับไฟ ที่กำลังเกิดขึ้น ในที่สุดเรื่องก็เลยสงบลงไป นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าความบ้าเลือดของผมตรงนี้ความที่ไม่กลัวอะไร ตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งมันก็เลยทำให้ ทหารรุ่นหลังเกรงกลัวผม เพราะว่ายิงผม200 นัดผมก็ไม่ตาย มหัศจรรย์มากในที่สุดก็เลยต้องเอามันเข้าคุกไป